บ้าเอ้ยเธอมีอายุถึงสามร้อยปีแล้ว และผ่านมาร้อยกว่าปีแล้ว ตั้งแต่ฉันเริ่มทำงานให้วุฒิสภา ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่ในความอับอาย และความกลัวเช่นนี้อีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ฉันถูกเปิดโปงแล้ว แทนที่จะรอความตาย ฉันอาจจะฆ่าเธอ แล้วกลับไปที่วุฒิสภาเพื่อเรียกร้องความดีความชอบได้ก็ได้ ดวงตาของเธอ เธอไม่ต้องการแล้วอย่างนั้นเหรอ คุณหนู ได้โปรดให้อภัยด้วย ต่อไปฉันจะไม่กล้าแอบมองคุณหนูอีกแล้ว จะไม่ทำอีกแล้วค่ะ เธอไม่พอใจ อยากจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่นะคะ ฉัน อย่ารีบปฏิเสธสิ เธอหลอกฉันไม่ได้หรอก นี่คือมีดเงิน ฉันจะให้โอกาสเธอฆ่าฉัน ขอแค่เธอใจกล้าพอ นี่เป็นโอกาสทอง เพราะปีศาจตัวนี้นี่เองที่ทำให้ชีวิตฉันต้องยากลำบากขนาดนี้ หากฉันฆ่าเธอและกินเธอเข้าไป ฉันจะได้รับสายเลือดดั้งเดิม ซึ่งจะต้องสูงส่งกว่าเธออย่างแน่นอน ไปตายซะเถอะ คานาลี่ อ๋อ เจ็บจริงๆด้วยฮะ หรวนเสียวหลี คุณเกิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย ทำไมต้องทำร้ายตัวเองด้วย ก็แค่สงสัยนะ ว่านักรัตติกาลที่สูงส่งอย่างฉัน จะเจ็บปวดมากแค่ไหน หากได้รับบาดเจ็บจากแร่เงิน หากว่านักรัตติกาลระดับสูงได้รับบาดเจ็บจากอาวุธธรรมดา มันจะรักษาตัวเองได้ภายในเวลาอันสั้น แต่ถ้าหากว่าเป็นอาวุธที่ทำด้วยเงิน แผลเล็กๆจะใช้เวลารักษาอีกหลายชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ส่วนแผลใหญ่ๆจะใช้เวลารักษาอย่างน้อยหนึ่งเดือน ก่อนที่แผลจะหายก็จะมีความเจ็บปวดจี๊ดๆเหมือนถูกเผา อย่างนั้นเหรอ มันก็แสบนิดหน่อยนะ คานดันลี่ ต่อให้ฉันเป็นผี ฉันก็จะไม่ปล่อยเธอไป เธอมันปีศาจ ฉันให้โอกาสเธอแล้วนะ แต่ว่าเธอโง่ฆ่าฉันไม่ได้เอง ฉันจำได้ว่าเธอเป็นเพียงนักรัตติกาลที่ต่ำต้อย ไม่สามารถมีชีวิตรอดในโลกภายนอกได้ และเกือบจะอดอาหารตาย เธอคุกเข่าแล้วร้องไห้ และขอร้องที่จะมาเป็นสาวใช้ที่ปราสาทของฉัน หลังจากนั้นฉันได้เลื่อนตำแหน่งให้เธอเป็นหัวหน้าแม่บ้านที่มีตำแหน่งสูงสุด แต่ตอนนี้เธอถูกวุฒิสภาติดสินบนเพื่อหวังผลกำไรเพียงเล็กน้อย ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็นนักรัตติกาลหรือว่ามนุษย์เพียงแค่ได้รับอิทธิพลจากความปรารถนาที่มากเกินไป ไม่ว่าใครก็จะกลายเป็นคนโลภ น่าเกลียดและโง่เขลา เมื่อต้องการบางอย่างก็จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เมื่อไม่ได้ตามต้องการก็จะบ่นเกี่ยวกับสถานการณ์ของตัวเองและเกลียดคนอื่น ต้องการมากมายขนาดนั้น แต่ไม่ได้ถามตัวเองว่าตัวเธอคู่ควรหรือไม่ ฮะ หลวนเสียวหลี การกระทำของคุณเมื่อกี้นี้ราวกับว่าคุณคือคานาลี่เองเลยนะ ไม่ไม่ คุณน่ากลัวกว่าคานาลี่อีก ต้องบอกว่าคุณมีออร่าของตัวร้ายตามธรรมชาติซะจริงนะ เซนหลุยอะคาเดมี่ คุณหนูถึงโรงเรียนแล้วครับ พระเจ้า คุณหนูหลี่คานาลี่ทายาทสายเลือดดั้งเดิมอันสูงส่งที่สุดมาอยู่ที่นี่จริงๆแล้ว ตั้งตารอที่จะได้เจอเธอมาก ฉันยังไม่ถึงขั้นนั้นเลย ตลอดชีวิต สามร้อย ปีของฉัน ฉันไม่เคยเห็นเธอเลยสักครั้ง แต่ฉันได้ยินมาว่าคุณคานาลี่มีนิสัยประหลาดและกระหายเลือด ดังนั้นต่อไปจะต้องระวังหน่อย ศพนั่นนะ จัดการให้เรียบร้อย ในตอนที่ฉันกลับจากโรงเรียน ฉันไม่อยากให้มีกลิ่นสกปรกในรถที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบาย ครับ คุณหนู นั่นซูหลินสาวใช้ของคุณหนูคานาลี่ไม่ใช่เหรอ เธอทำให้คุณคานาลี่ไม่พอใจหรือเปล่านะ อะไรเนี่ย ฉันกลัวจริงๆ ดูเหมือนว่าเธอจะตายแล้วนะ คุณคานาลี่ยินดีต้อนรับสู่เซนหลุยอะคาเดมี่ค่ะ ฉันชื่อไซน่าโจเอล ฉันเป็นหัวหน้าห้องของคุณ ฉันขอทักทายคุณอย่างสุภาพค่ะ เอ๊ะ มือของคุณเป็นอะไรไปคะ นี่มันรอยแผลจากอาวุธแร่เงินนี่ อะไรนะ ในฐานะนักรัตติการ คุณคานาลี่มีพลังที่มหาศาลแบบนี้ ทำไมถึงได้ถูก อาวุธแร่เงินทำให้เป็นแผลได้ล่ะ หรือไปเจอเข้ากับนักล่ามานะ คุณคานาลี่ ฉันปวดใจจริงๆนะคะ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม